เพลงอัน อ้ายปล่อยช่วงไหนวะ
ฮะ
คืนนี้ละน้องเธอสิห้องแอบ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  คืนนี้ละน้อง
อ่ะแอปแอปดิลูก
เธอสิห้องอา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 สีปางงางจะท่าใดท่าใด ปล่อยเพลงที่
ที่ร้องในเพลงหยังก่อนเหรอ
งูกินเขียด
งูกินเขียด
มือแรงนี่เด้จะปล่อย
อ๋อฮะ
บ่มือแรงเขาลองงานแรก
อ๋อจะร้องงานแรกอ๋อก็บอกท่านผู้ชมที่ล่ะ
ลองเต็ม
ร้องเต็มบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยว่าหยังกะว่าน้ำไม่ใหญ่แหวงเจ้า
ก็ว่าน้ำกันนะตัวเนาะเออว่าน้ำกัน
มื้อนี้สิมางานมื้อนี้เฮาสิไปงาน บุญอุทิศ อยู่บ้านกุดเกษียณ
เออ
อำเภอเขื่องใน
ครับ
ขึ้นอุบลเนาะ
โอ้ครับ
นั่นแหละครับพี่น้องแล้วก็มื้อนี้สิฮ้อง เอิ้นว่าฮ้องใส่ ดนตรีให้แบบสมบูรณ์
ให้สมบูรณ์แบบไอ้ที่แอปแอปแอปบางหันเนี่ยนะ
แม่น
ก็ ซ่อมไปก่อนแม่นบ่เนี่ย
ซ้อมตัว
โอ้ซ่อมไปก่อนซ่อมไปก่อนซ่อมไปก่อนเอ
ครับ
พากันมาหยังก่อนมื้อนี้
อสิได้ร้อง
ฮะ
พากันมาหยังอยู่หม้องใดนี่
ไว้ละบรรยากาศคือหยังนี่
อยู่ไส
ฮะ
อยู่รีสอร์ทมื้อนี้เฮาพักอยู่รีสอร์ท
มานา
มานาเฮา
มานาเฮา
โอ้
มานาเฮาหรือมานาเฮาประมาณนี้ล่ะ
โอ้ถึงเฮาถึงเฮาก็ได้
เออได้เบิดเลยแต่ว่าบรรยากาศเพิ่นดีไฟ
โอ้โห บรรยากาศพี่น้องครับอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ
แม่นอ้ายแม่น
อันใหญ่
อืม
ได้ยินว่าเจ้าของรีสอร์ทนี่เพิ่นเป็นผอ.เก่า และเกษียณ
เออเกษียณแล้ว
แล้วก็มาเฮ็ดบ้านพักแบบอนุรักษ์
เกษตรบุล่ะ
เกี่ยวกับเกษตรนำให้พี่น้องเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา
แม่น
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาจังซี่นะ
แล้ว เพิ่นบอกอยู่ งูกินเขียดหลายๆแถวนี้
แม่นบ่
เพราะบรรยากาศมันได้ มันเหมาะแก่การแอ๊บแอ๊บแอ๊บมันเหมาะแก่การอ้าอ้าอ้าพร้อม
โอ้ อาจจะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับความคิดของยายนี่มันจะไปทาง18บวกเลยนะฮะ
<laughs> ว้ายเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องครับไปผมสิพาไปเบิ่งรีสอร์ทแล้วก็ไปพ้อกับ
กะเพลง
อีพ่อเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะ
เออแม่น
กับคุณแม่เพิ่นครับไป
ครับ อยู่ไสล่ะเออเจ้าของใจดีใจดีพี่น้องเออ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
มา
้
มายายจ๋า
ครับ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 
โอ้ไปมองใกล้แก้มผมเนาะพ่อเนาะ
มา
มันคำมันข้าวแรง
อ๋อตรงนี้มันมืดๆนะ เราต้องไปแจ้งๆหน่อย
ปาด
ทิวทัศน์กำลังงามค่ะ
ปาด
ตอนแรกสิมีพระอาทิตย์ตกดินชมพระอาทิตย์ตกดินครับ
ก่อนอื่นนั่น อาจารย์ครับคุณพ่อครับคุณแม่ครับแนะนำชื่อหันพี่น้องเพิ่นเนี่ย
แนะนำแหน่ ครับ คุณพ่อศักดาหวังสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่แก้วแม่ปิ่นแก้วหวังสุขค่ะ
อืม
ผู้ใดก็หวังสุขเนาะเนาะแม่เนาะ
ห้องหยุดก็ได้ค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว แต่เป็นอบอุ่นลูกก็นอนอยู่หั่นน่ะน้องว่าโอ้ยเป็นตะเบิ่งตัวเหล่าว่าซั่นรีสอร์ทเพิ่นคือจังมาหน้าเฮาอีหลีเพิ่นว่า
จ้ะ
ครับพี่พ่อ
บรรยากาศทงไฮ่ทงหน้า
แม่นสังเกตเบิ่งพี่น้อง
นี่
เสียงน้ำ
ไหลโจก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 เลยนะ
ปอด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  เลี้ยงหยังแหน่ครับพ่อ
ตอนนี้เลี้ยงปลานิ่นครับมีปลานิ่นมีปลา ตะเพียนปลาปากนะครับปลาหมอปลาเข็งนะครับ
ครับ ก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดฟาร์มเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังบ่
ปลานี่ จุดนั้นเลี้ยงกุ้งก้ามกราม
ครับ ก็คือผู้ใดมาพักผ่อนได้ธรรมชาติจั่งซี้นำ
นี่
มีโอกาสได้
โต๊ะกุ้งแม่นบ่
ตกกุ้งพร้อม
โต๊ะกุ้ง
อาจารย์
ครับมีโอกาสตก
ค่ะ
โต๊ะกุ้งจักบาทก็อาจารย์
กุ้ง ชั่วโมงละ80 บาทครับ
80 บาทพี่น้อง
3 ชั่วโมง200
ตบได้เท่าไหร่เอามาเพิ่นเอาให้
กินเลยค่ะ
มาเผาพร้อม
พ่อเป็นบ่
ได้เท่าไหร่
มีเตาเผา
เอามากินเลยค่ะ
มันคุ้มกว่าพาผู้สาวเขารีสอร์ทซื่อนั่น
เฮีย
เออ
โอ
ปลอดภัยพร้อม
้ มันสิเปลี่ยนจากงูกินเขียดมาเป็นงูกินกุ้งใช่ไหม
เออ งูกินกุ้งไปให้อันอีพ่อพาย่างครับแม่
ไปพาไปเบิ่งครับโทษครับเชิญพี่ครับ
พ่อ จังจ้างใดคือจังอันใดเฮ็ดในเชิงเกษตร ที่พักพร้อม
ที่พักของเฮานี่มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญครับเพราะพอดี ซื้อบ้านนอกดาวน์หลังนี้แหละครับ มาพักลูกซื้อไม่พอพักเพื่อสิสร้างบ้านหลังข้างในบ้านครับ หลังจากสร้างแล้ว
โอ้
ประกาศขายบ่มี คนซื้อในราคาที่เขาต้องการให้แค่บ่กี่บาทเขาก็เลยเอ้าเขาถมดินไว้แล้วนี่ ก็เลยเอามาวาง
ครับ ครับ
อืม
นี่คนมาขอเช่าขอพัก
ครับ
เอา
มันก็เลยเกิด
โอ
หลัง้ที่สองตัวนี้ก็เลยขุดบ่อขุด ก็เลยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาครับ
โอ้
ขี่มา
คล้ายๆว่า
เป็นที่พักพร้อม
เพิ่นว่า
มันเกิดโดยที่
มันไหลมาโดยที่แบบ
บังเอิญโดยที่ไม่ได้
บังเอิญนำ
นี่มันสิเข้าร่องปลาขอนเจ้าแล้วเนี่ย
ตั้งใจไว้เลยครับ
ฮะ
ปลาขอนเจ้าที่มันไหลมา
มาพอกันโดยไม่ได้นัดหมายเนาะ
ไม่ได้นัดหมายนี่
พุ่นน่ะ
เขาก็เลยโชคดีถ้าบ่มีจุดนี้เขาก็จะมีโอกาสได้เจอกับคุณปอยฝ้าย
โอ้ยขอบคุณครับพ่อครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของมานะเฮา ถือว่า
ครับ
ศิลปินดารามาเยี่ยมถึงที่มานะเฮาเป็นที่ว่าขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
หาโอกาสยากครับ
คือกันครับพ่อครับ
ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับคุณแม่นกน้อย
ครับ
แต่ตอนนี้ก็มีโอกาสถ่ายกับคุณปอยฝ้ายอ้าวยังเป็นยังที่แปลกๆอยู่
ครับ
คนที่มาพักมีแต่คนที่วางแผนให้ค่ะว่าน่าจะมีร้านกาแฟน่าจะมีร้านอาหารน่าจะ
อ๋อเป็นคนนั้นแนะนำคนนี้แนะนำ
มีบ้านเล็กๆค่ะ
ก็เลยเติบโตเรื่อยๆเป็นไหมเนี่ย
มันเลยเกิดขึ้น ก็เลยเติบโตขึ้น
พอแล้วว่าคนมาพักก็มีแต่คนแปลกๆบ่เกินกับบ่พอบาท
วิศวกรมาพักก็เขียนแปลนให้ค่ะ
ครับ ครับ
เอามาเว้าเรื่องกุ้งบ่เนี่ยเปิดมาโดนไปพ่อแบบ จังได๋เพิ่นวะ
เปิดตกกุ้งวันที่9 ตุลาคมครับเลี้ยงกุ้งตั้งแต่วันที่2 พฤษภา แล้วก็แล้วเขากับว่าพอดีมันใหญ่เราเลี้ยงกุ้ง 8,000 ตัว
ครับ
เขาบอกว่าสิเหลือประมาณอยู่ 60% นี่ 86 8 4 8 ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 ตัว
อันนี้
เขาก็ตกกุ้งเขาก็กุ้งไม่เคยถูกตกเขาได้หลายเลยครับ
แสดงว่า
คนละกิโล2 กิโล
พ่อก็เคยไปศึกษาเลี้ยงกุ้งมาบ่อย่างนี้เคยเลี้ยง
ศึกษาไปนำครับ ศึกษาไปนำเลี้ยงไปนำบางเทื่องานมันก็สอนเฮา อืม
เฮ็ดไปน้ำศึกษาไปน้ำปะ
ครับ
แต่
พี่น้อง
ครับ
ว่าชอบ
ก็บ่เบิ่ง
ครับ
บรรยากาศได้ให้
เออเนาะ
บรรยากาศเพิ่นดีบรรยากาศดีดีพ่อ
อันนี้ก็เกิดมาทีหลังครับเกิดมาทีหลัง
เกิดที่หลังที่มองนั่งโต๊ะกุ้งแล้วก็เผากุ้งกินน้ำพร้อม
เกิดทีหลัง ครับ
ครับผม
เขาก็
เออ
ปลาเนี่ย
พอ
ชั่วโมงละเท่าไหร่ก็
กิโลละ80 บาท
180 บาท ว่าแม่น180ยังมี80 บาทอยู่เนาะ
ได้หลายได้น้อยแล้วแต่หมานแมันบ่เนี่ย
แล้วแต่หมานครับ
เออโอ้ได้เป็นโล 2โลก็แล้วแต่
ได้เอาไปเลยค่ะ
เอาใช่เราเอาไปเลยบ่
ตกได้เอาไปเลยค่ะ
คือตกได้เอาไปเลย
เอาตามที่ผมเคยไปตกปลา ชั่วโมงต่างหากแล้วก็พอเขาตกได้ก็ต้องไปสั่ง
ไปสั่งแล้ว
ซื้ออีกแต่เก่าเนาะ
คิดเป็นเงิน
อันนี้คือจังไหนบัด
ให้เอาไปเลยค่ะ
ตกได้เอาไปเลยครับ
เอาบ่ได้ซื้อต่างหากอีกที
ไม่ได้ซื้อต่างหากเพราะว่าเฮาก็จ่ายไปแล้วค่าตกกุ้งไปแล้ว
อยากเฮ็ดกินอยู่นี่ก็เฮ็ดอยากเอาไปเลยก็เอา
80 บาทเนี่ยถ้าตบได้สัก2 โล เฮ็ดจังได
เอาไปเลยค่ะ
ก็เอาไปเลยครับ
เอาไปเลย
ค่ะ
อ๋อคุ้มขนาดพี่น้องเลยแนะนำให้มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาถล่มไอ้รีสอร์ทนี่เลยมานาหาวถล่มรอดพี่น้อง
แต่ว่ายังให้ยายแหวงได้ตกเด้อพ่อ
ไปหยัง
คนหมาน
เปิ้นฝีมือบอกครับ
บ่
อันพอจะเอาเบ็ดลงจากรถกุ้งอยู่ผิดโดดซักใส่เบ็ดเนี่ย
วันมีมนต์ค่ะ
แมนผมเนี่ยบ่ธรรมดาเด้
หรือมีมนต์บ่ครับ
อืม
มนต์เรียกป้ลา
แมนโอ ยครับครับเนี่ย
เดี๋ยวมันคิดอยู่
คนมีคน
ว่ามันคิดอยู่กูสิเว้าหยังต่อไปมันว่าอายุไหนเลยมันคิดเป็นไงเป็นไง
หรือว่ามีวิชา
ครับ
ใส่เบ็ดแต่หมานคักบ่ได้ยิน้
เนี่ย แม่โอ ยหมานคักว่าแต่ย้อนไปบ่มีเหงื่อนำเด้
อืม
ขนาดบ่มีหยัง
บ่มีเหงื่อกุ้งนี่โอ้ยโตทำนี่กุ้ง
อืม โดนกินเบ็ดอ่ะ
โอ้ยกินเบ็ดนี่แหละ
บ่ทันได้หย่อนลงฮอดน้ำอ่ะ
บ่ทันได้ย้อนมันกำลังสิมันโดดขึ้นมาเลยกุ้ง
ป๊าด โดดขึ้นมาเลย
หรือมีวิชานำ
ว้ายมันก็ต้องมีวีซ่าแหละครับ
<chuckles>
มีชาขี้คุย
วิชาอย่างก็
บ่
วิชาอย่างก็เรียกปลานะ
โอ้
เบิดมือพุ่นล่ะครับ
เว้าได้เบิดมือคันยายแหวงได้เว้า
อืม
ครับมาหน้าเฮา
มานาเฮาค่ะ
วันนะฮะ แม่นครับพี่น้อง
นี่ล่ะ บ้านนี้บ่มีมือหยุดมาแม่นเปิดตลอด
บ่หยุดค่ะเปิดตลอดค่ะ
บัดนี้
มาพักได้ค่ะคืนละ500ค่ะ
500 บาท
500 บาท
โทรมาก่อนได้บ่
ได้ค่ะโทรมาจองก่อน
เข้าไปเบิ่งอยู่ไสนี่
มาเบิ่งอยู่เพจของ
เพจของ
มานาเฮาครับรีสอร์ทมานาเฮา
รีสอร์ท ครับ
มาพักแล้วครับผู้ใดอยากมีกิจกรรม กับหมู่กับพวกมาตกกุ้งอยู่นี่
ครับ
ได้ค่ะ
มาตกกุ้งพร้อมได้ตลอดเวลาครับ
ตกกุ้งก็ได้ตลอดเวลาบ่พ่อ
ได้ยินข่าวว่ามาจัดงานวันเกิดได้เบิดเลยหม้อง
ตกอยู่นี่เผาอยู่นี่ยามมื้อแลงได้เลย
ครับ
นี้
จะเป็นงานวันเกิดก็ได้ครับ
ครับ
มื้อนึงก็ อยู่ร้านนะครับอยู่ร้าน
ครับ
ครับ
จัดงานวันเกิด
ครับมีหม่
ร้าน
องให้ครับ
ครับหรืออยากมากางเต็นท์ก็ได้นี่คือลานกางเต็นท์
ครับลานกลางเต็นท์หม่องนี้ครับ บรรยากาศยามเช้านี่ดีดีพี่น้องอากาศช่วงนี้
ก็ มาจัดประชุมก็มีค่ะมาจัดประชุมย่อยประชุมใหญ่ประชุม
ครับ
แล้วก็
ชมรมผู้สูงอายุ
เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินครับทางด้านนี้ครับ สวยงาม
สวย
เหมาะสวยงาม
มีซุแนวตัว
มีถูกแนว
พระอาทิตย์ก็มีเบิ่ง
คุ้มค่าเด้นี่
500 บาท
อ่า เห็นใน GPS มันบอกว่า รีสอร์ทแอนด์คาเฟ่ประมาณนี้โอ้นี่ครบสุดพี่น้อง
ครับครับ อันเหนืออื่นไหนอาจารย์พิเชษแล้วมากไหลมาคุยกับพ่อกับแม่
ครับ ครับ
เป็นมักจั่งซั้นตั่วมันมักคุยแบบมีเกินว่าคันวิชาการอีหลี
คุย อ่า
บ่แม่นหลักการเดะ
ครับ
คำว่าวิชาการกับหลักการมันต่างกันเดะคนมีหลักการนี่เว้าหยังขึ้นโอ้มีแต่หลักการแต่ว่าอีพ่อเพิ่นสมอีหลีฟังเบิ่งคำเว้าของพ่อกับแม่เนาะเป็นผู้ที่มีเมตตาแล้วก็คือจั่ง อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นครูมาก่อนเคยมอบให้ลูกให้เต้าให้ลูกศิษย์มันก็เลยนี่เว้าก็ขนลุกครับ
ครับ
ได้รับความอบอุ่น
ขอบคุณครับ
และก็หลายอย่างหลายแนวที่ เขาเอิ้นว่าได้สนทนาขนาดผมได้สนทนาคราวเดียวเลยพี่น้องก็สัมผัสได้ว่า โอ้แนวอื่นสิ่งที่เราบ่รู้จั่งซี้เนาะมาแลกเปลี่ยนมาคุยกับพ่อกับแม่ได้
เป็นใจดีนะ
จ้ะ
เนาะ
ครับพี่น้องแนะนำเลยเด้อครับเด้อมาเครื่องในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอาล่ะมื้อนี้
ส่วนสโลแกนของมานาเฮาครับ
เนาะ น่ะ
มานาเฮาคือชีวิต
ครับ
ชุมชน ผู้คนความรักครับ คือเขาสิมาใช้ชีวิตอยู่นี่ครับ
อันใดก็พอเดี๋ยว
ชีวิต
ชีวิต
ชุมชน
ชุมชน
ผู้คน
ผู้คน
ความรัก
ความรัก
ชีวิตเขาให้พ่อแม่มาใช้ชีวิตอยู่นี่
ครับ
แล้วก็ให้มีพบปะกับชุมชนชุมชนมาสามารถมาใช้สถานที่นี้ได้ครับ ผู้คนก็แวะเวียนเข้ามาต้อนรับทุกคนความรักบางเทื่อเขาก็ได้ความรักจากแขกที่มาแล้วก็เขาให้ความรักจากความรักจากเขานี่ให้ผู้มาพักครับ
ครับ
มีความอบอุ่น
ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน
ป๊าดนี่
ที่มาเยี่ยม
ถือว่าเป็นญาติ
<laughs> เป็นญาติค่ะ
นะครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง
ที่มานาเฮาค่ะ
มีแต่ความอบอุ่นบ่ นะครับสัมผัสได้เนาะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศดีๆจั่งซี้กะจั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมานาเฮาครับพี่น้องผ่านไปผ่านมา คันมาจากกรุงเทพหรือทางอื่นทางไกลว่าซั่นหาหม้องพักซ้ายเขต
เครื่องในเครื่องใน
หยังก็เครื่องใน ย่างซุ่มเขตละแวกนี้ล่ะ
อ่า ครับผม
ค้นหาโลดมานาเฮานะครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ
<laughs>
ดารานะครับ ดารานักแสดงคุณปอยฝ้ายนะครับกับคณะ
ครับ
คุณ
แล้วยายแหวง
ครับผมยายแหวงครับ
ยายแหวงครับที่เพิ่น ให้เกียรติมาพัก รีสอร์ท มานาเฮาในมื้อนี้ครับ ก็คงสิ ประทับใจครับเป็นที่ประทับใจตาตึงไว้ตลอดไปครับที่ท่านให้เกียรติมาพักมื้อนี้ครับ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าลูกมาใหม่เด้อพ่อเด้อ
ครับ ขอ
นะครับ
ถือว่าเป็นลูก
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆ
เป็นหลาน ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับแม่ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ
อย่าลืมมานาเฮานะคะ
นี่
อย่าลืม
ติดตาม
<laughs>
กดติดตามช่องมานาเฮานะคะแม่แก้วพ่อศักดิ์อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ
อ่า อ่านี่เอากิ้ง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 
ปาดอีแม่รักไปขี้คูอันโน่นนี้มาแต่เห็น
เออสุดยอดสุดยอด